สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงน้ำดื่มชุมชนหยอดเหรียญนะคะ อยู่ที่บ้านคำข้างอำเภอเดชอุดมนะคะ เป็นน้ำดื่มชุมชนที่เพิ่งก่อสร้างใหม่นะคะ เป็นของเอกชนค่ะ ข้างหน้านะคะจะเป็นตู้จ่ายน้ำดื่มสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชุดระบบกรองข้างในกันนะคะ เวลาลูกค้าเนี่ยมากดน้ำดื่มจะได้มั่นใจในการดื่ม แล้วก็จะไปดูระบบกรองของเราด้วยค่ะ
ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นชุดน้ำดื่มสะอาดชุมชนหยอดเหรียญระบบ ROUV กำลังการผลิต 12,000 ลิตรต่อวันค่ะ เหมาะสำหรับผู้นำชุมชนนะคะ ที่ต้องการมีน้ำดื่มที่สะอาดไว้บริการชาวบ้าน หรือว่าจะเป็นเอกชนนะคะ ที่กำลังสนใจในการทำธุรกิจเสริม สามารถปรึกษาที่บริษัท The One Water ได้ค่ะ เรารับจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพนะคะ ชุดนี้นะคะใช้เวลาติดตั้งเพียง 1-2 วันเท่านั้นค่ะ ระบบนะคะเราจะนำน้ำดิบไปเก็บไว้ในถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลิตรค่ะ แล้วก็จะมีปั๊มใบพัดสแตนเลสขนาด 1 แรงม้า แข็งแรงทนทานเสียงเงียบนะคะ รุ่นนี้ใช้ในการดูดน้ำจากถังเก็บน้ำจ่ายผ่านเครื่องกรองน้ำระบบ softener ปรับความกระด้างของน้ำให้นุ่มนวลชวนดื่มกรองกลิ่นสีลดตะกอนคลอรีน สารอินทรีย์อนินทรีย์ที่ปนเปื้อนมากับน้ำ แล้วก็จะเข้าเครื่องกรองน้ำระบบ RO กรองละเอียดสูงถึง 0.0001 ไมครอน คัดแยกสารพิษ สารเคมี สามารถกรองน้ำกร่อย น้ำเค็ม น้ำหินปูน น้ำที่มีค่า TDS สูงๆได้ด้วยค่ะ และยังไม่พอนะคะ เรายังมีเครื่องฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตนะคะ ไว้ฆ่าเชื้อโรคอีกหนึ่งชั้นนะคะ กรณีที่ชาวบ้านมาหยอดเหรียญนะคะ ก็จะปล่อยรังสีอุลตราไวโอเลตนะคะกำจัดเชื้อโรคอีกชั้นค่ะ ภายหน้าตู้นะคะก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับคุณแม่เจ้าของธุรกิจกันเลย
ทีมช่างติดตั้งให้คุณแม่ดีไหมคะ
ดีจ้าดี
สวยงามไหมคะคุณแม่
สวยสวยงาม
คุณแม่ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ <laughs> คุณแม่ได้
อ่า ชอบ
ชิมน้ำแล้วรสชาติเป็นยังไงคะน้ำดื่ม
รสชาติอร่อยดี
อร่อยดีใช่ไหมคะ
จ้า
มีคุณแม่ชิมแล้วก็มีใครชิมบ้างคะ
จ้า ก็มีญาติญาติมีน้ำสะอาดไว้ให้ดื่มไว้ให้กินไว้ให้ใช้แล้วนะ
<laughs>
ญาติญาติทุกคน
อืม
ใครจะมาช่วยมาอุดหนุน
อืม
มาเป็นกำลังใจให้
อืม
แม่บัวลอยศรีลา กับพ่อลำลงศรีลา
ค่ะ
จะขอขอบคุณไว้ที่อย่างสูง
อืม
มีน้ำสะอาดไว้รอรับให้เข้ามาดูเด้อเปิดโอกาสให้มาชม
อืม
คิดว่าสะอาดเป็นน้ำอย่างดี
อืมเข้ามาดู
ให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้เปิดแล้วมาดูมาชมมากดได้เลย วันนี้เป็นวันจันทร์วันอังคารเนาะ